เฮ้ยสวัสดีทุกท่านนะวันนี้เราอยู่กันใน Resident Evil 4 part ที่ 10 10 13 แล้วโอเค ไปกันต่อเลยไม่ต้องเปิดรายการเยอะ เปิดตุ่ม เปิดสิปืนสั้นแล้วก็สีเขียว หลังจาก part ที่แล้วเราก็ ออกมาจากถ้ำได้นะ โอ้แล้วก็มีจดหมายไม่อ่าน แล้วก็มีพ่อค้าคุยกับพ่อค้าดีกว่ามีสาระกว่าเยอะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุย
Welcome. Got some rare.
เราได้ชิ้น ส่วนมงกุฎมา
Come back any
ผสมก่อน ใจเย็นๆ ผสม1ผสม2โอเค ครบ
time.
มาเร็วๆๆๆ
What are you buying?
ไม่มีอะไรให้ซื้อหรอก
What are you selling?
ขายอะไรมีอะไรให้ขาย มงกุฎ
Ah. <laughs>
Red Eye
Is that all?
Green Eye
Is that all, stranger? Is that...
โอเค
Thank. What are you buying?
มีอะไรอัปเกรดบ้าง handgun 50,000 Exclusive
Is that all? Thank you.
Increase Critical Rate คูณ5 Broken Butterfly ไม่เอา TMP
Is...
กระสุน200 นัด
Thank you. Is that all?
Rifle ความแรงเอาเข้าไป
Thank you.
อันนี้ไปเติม Reload
Thank you.
โอเค พอละขอบใจ ไปดีกว่า ไปเดี๋ยว เราจะใช้ปืนสั้นนี่ อัพ Critical Rate มาแล้ว น่าจะยิงหัวง่ายขึ้น ว้าว นี่มันซากอะไรสักอย่าง น่าสนใจ เราก็เดินกันไปเลย ชึบ ออกนี่มีตัง
¡Allí está!
เว้ย มาจากไหน อ๋อ อยู่นี่ คลิกเข้าเหล็กคูณ5เป้า เอาไม่โดน เอาไม่คิไม่คิไม่เป็นไร ไม่คิเตะได้ แล้วมีดฟัน ตาย โอเค reload ไป
¡Detrás de ti, imbécil!
โว้วโว้โอ้โห เต็มหลังเลย มาใหม่ดิ ดำไปเลย nigger เหรอ เป็น nigger แน่ๆเลย เฮ้ย แล้วก็มีม็อบตรงนั้น ม็อบตรงนั้นน่าสนใจ ม็อบตรงนั้นน่าใช้ระเบิดมาก โอ้ย ใช้ระเบิดไฟหน่อย
¡Un forastero!
สวัสดีครับ อีกลูกเปล่า อี ไม่มีใครมาเพิ่มเนาะ อุ้ย มีหยุดหลุดรอด หลุดรอด หลุดรอด โอ้ย ทำไมไม่ขี้เลยวะ นี่อัพคูณ5จริงปะเนี่ย เตะยังมีโอกาสขี้กว่าเลยมั้งเนี่ย เตะแล้วหัวแตก โอ้ เปิดตุ่ม ระเบิดแฟต เอามาทำไม ไปได้ ตรงนี้มีกล่อง ไม่ค่อยน่าไว้ใจตั้งโดดๆอย่างเงี้ย จึ๊บ โอเค ปลอดภัย ตัง1,100ขอบคุณครับ ไฟหมุนได้ หมุน หมุนเลย เร็ว หมุน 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 อุ้ย ยังมีคนเหลืออยู่ เคลียร์เปล่า มันยังมีคนเหลืออยู่ออกไปเคลียร์ก่อนแป๊บหนึ่งอ๋อนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่ เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่ ปึ๊บ อย่างนี้สวัสดีครับ ไม่ชี้เลย ไม่เป็นไรไม่ชี้ทำอย่างนี้เอาก็ได้เสียเวลานิดนึง reload drop ของเปล่าไม่ drop อีกดีเว้ยไอ้พวกนี้นี่ ไป กันต่อ ปีนบันไดลงไป เดี๋ยวตรงนี้ก็จะมีสมบัติเหมือนกันครับ โอเคเดินไปเรื่อยๆเลย วิกอง อยากได้ Velvet Blue โอเคขอบคุณครับ อย่างน้อยก็เอาไปขายแล้ววะ โอ้โหม็อบเกษตรกร ม็อบคนงานเหมืองม็อบอะไรสักอย่าง ค่อยๆเหนียว เหนียวเข้าไปอู้นั่นไงขี้ละ ไม่ขี้ ไม่ค่อยโดนแฮะ ไม่ค่อยโดนหัวเลย เอามาให้เขามาก่อน ค่อยๆเดินมายังไง โอ้ยเมาส์เป็นไรเนี่ย อยู่ๆเมาส์ก็ลากไม่ไปไม่เป็นไรฮะ เมาส์จะลากไม่ไปทำไม เมาส์ต้องลากไม่ไปโว้ว นี่ไงชี้สักที ให้มันคุ้มกับการอัพหน่อยเฮ้ยมีคนยืนอยู่ตรงนั้น ลอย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  โอเคตาย งอก ขอบคุณครับ มาลุงมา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 ลุงมาลุงมาลุงมาเร็ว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  มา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 นี่มานี่ ขี้เปล่าไม่ขี้ไม่ขี้เตะไม่ขี้เตะ ไม่ขี้ก็เตะเอาก็ได้ ไม่ขี้ก็เตะเอา โว้ยขนงอกอยู่นู่น เฮ้ยเมาส์เป็นไรเนี่ยวันนี้ล่าไม่ค่อยได้ดั่งใจเลยตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วนะ สไนดีๆไม่ใช้ ใครก็ใช้สไนกันทุกอย่างเป็น sniper ได้ครับพี่เบสอนไว้ กินยานิดนึง กับดักไม่ใช้มีปลดเอาทันทำไมล่ะเนี่ยโอ้ย หลอนไปหมด โอเค สมบัติอยู่ข้างใต้นี้โอเคไปเอาได้ สมบัติอยู่ในโรง เปิดออกมา เป็นคาถาไปกันต่อได้ ถ้าคุณฟังดีๆคุณจะได้ยินเสียงเลื่อยซึ่งเลื่อยก็อยู่ข้างบนนู้น แล้วก็จะค่อยๆลอย ลอยด้วยโอ้ยปืนสั้น work ไหมเนี่ย มา snipe ก็ snipe แรงๆให้มันจบๆไปเลย รอมันลุกขึ้นมาครับ อี แคมป์อยู่นี่แหละ กระสุนสไนเราหมดละแต่ไม่เป็นไรใช้ไปเถอะ มันไม่ค่อยได้ใช้แล้วอะ มานี่มานี่ นั่นแหละ ลูกช้าว่ะ แต่ไม่เป็นไรรอได้ เพราะจำได้ว่า part นี้มันไม่ยาวมันแป๊บเดียว เพราะงั้นเรารอได้ไม่มีปัญหา ยิงไปเรื่อยๆจนกว่าเพลงจะดับ นี่คือเพลงยังไม่ดับมันยังไม่ตาย ถ้ามันตายเพลงจะดับทันที อีก ยังไม่ตายอีกโอ้อึดเนาะอึดอึดอึดจริงอึดจริง นี่ขนาดอัพความแรงสไนมาแล้วนะเนี่ย เดินมาเดินมา โอเคเพลงดับคือตาย เอาปืนกลมาเปิดน้ำเหมือนเดิมอี ไม่ใช้มีดไม่อยากเข้าไปใกล้เดี๋ยวเข้าไปใกล้ก็โดนงับเองอีกเหมือนเดิม ปีนไปเลย ว้าวเพลงดังเพลงดัง เพลงดัง เอาลูกซองมาดีกว่า10,000แล้วก็กุญแจเหมืองโอเค เปิดตุ่มนิดหน่อย ยาเหลืองขอบคุณครับไปละ ข้างล่างจะมีเลื่อยอีกตัวหนึ่ง คือถ้าคนเล่นไม่เป็นก็จะโดน double เลื่อย โอเค ปืนลูกซองเสร็จแล้วปืนกลตามเพราะกระสุนปืนสั้นเราใกล้หมด ตายโอเค reload ปึ๊บ ระเบิดสีเขียวเว้ย อะไรลุงลุงมีปัญหาอะไร มีปัญหาอะไร หัวแตกเลยโอ้ย ป้าทำไมป้าแทงกันอย่างนี้หัวแตกเลยโอ้ย งอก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 ลูกซองลูกซอง ลูกซองลูกซองอี อี สลายเลย โอ้ย โอ้ยไอพวกนี้มันเข้าหลัง ไอพวกนี้มันเข้าหลังมันชอบเข้าหลัง เอายิงเองทำไมเนี่ย กินยากินยากินยา ใช้ยาใช้ยาหน่อยใช้ยาหน่อย ยางอนมั้ง มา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  โอเคมีอีกเปล่า หลีกป้าก็หลีก ฟันขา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 ตายหนึ่ง ป้า ป้าหัวระเบิดเลย ไปดีกว่า ป้างอกด้วย งอกกับป้า งอกเหรอ งอกทำไมเรา ป้าอยากลองปืนสั้นเปล่า แตกเลย แม่อัพคีคูณ5นี่มันดีจริงๆถึงจะไม่ค่อยคีเหมือนเดิมก็เถอะ อุ้ย drop ตังค์ด้วยขอบคุณมาก1,000ดีกว่าไม่ drop แล้ววะ ไปดีกว่า เสียเวลาไปค่อนข้างเยอะเดี๋ยวตรงนี้ trick เล็กน้อยผมจำได้หยิบระเบิดแฟลชขึ้นมา เปิดประตูไปได้ โอเคเร็วๆรีบเปิดรีบเปิดเสียเวลาว่ะเออ ตรงนี้มีกล่อง เปิดหน่อย ตัง900ดีกว่าไม่มี โอเคไปได้นี่ห้องน้ำเดิมแต่เพิ่มเติมคือเรายิงดักไม่ได้แล้วโอ้มันขังเรารอบนี้ปรสิตมากวนด้วย เราทำยังไงเราปาระเบิดแฟลชให้ปรสิตมันตาย แล้วก็เร็วๆรีบยิง เมาอย่าเพิ่งเมายาอย่าเพิ่งเมายานะเมา ฮึบ อีกตรงนึงอยู่นี่โอเครอด โคตรง่าย พอเราเล่นจบมาแล้วมันก็รู้ มันก็จะไม่กลัวมาก มีอะไรอีกเปล่าไม่มีงั้นก็เดินลงไปเลยชิวๆ เฮ้ยอะไรสไปเนล1เม็ดวางอยู่ตรงพื้นเนียนนะเราอะ เปิดตุ้ม แล้วก็เข้าประตูไปได้ แล้วเราก็จะมาอยู่ในที่ที่เราจะได้เล่นรถไฟหรรษา มหาสนุก ลงได้ ชึบ ไปชั้นตรงกลาง แต่ก่อนหน้านั้นไปข้างหน้าก่อนครับแหมมีคนยืนเนียนแล้วก็จะเคลียร์ออกก่อน เคลียร์ออกก่อนโอเค พอปลอดภัยแล้วก็ กดสวิตช์ได้ เราจะไปอยู่หลังสุด เพื่อความปลอดภัย แล้วจังหวะนี้ก็ reload รอ อย่างนี้ ลีกลีก ลีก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  ลีก โอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายมันงอกไอ้นี่งอกป้างอก โอ้ยยิงยากจังเลย เมาส์ก็หลอนพออยู่แล้ว อ้าวอยู่ๆก็ตายเออดีป่ะ เออง่ายดี ตรงนี้ ลอยออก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  ลอยออก โอเค หลุดรอดมาตัวหนึ่งไม่เป็นไร ยิงค้ำไว้ก็พอ ยิงค้ำไว้ หัวแตกเลย ปล่อยรถไฟไปเรื่อยๆตังขี้เกียจไปเก็บ ตังนิดๆหน่อยๆเรามีตั้งเยอะ ตรงนี้ไม่ก้มเว้ย เราสามารถก้มหลบได้แต่จะยิงทิ้งแบบนี้ก็ได้ไม่เป็นไร มีค่าเท่ากัน ไอ้พวกนี้ยืนรอมีเลื่อยด้วย มีเลื่อยรีบเคลียร์เลื่อยออกก่อนเคลียร์เลื่อยออกโอเคไม่ทัน ไปต่อเลย ดีไป โอ้ยเลื่อยมาเลื่อยมา ไม่ให้มาไม่ให้มา กระสุนปืนกลเราเป็นไงบ้างเนี่ยโอ้โห เหลือน้อยมาก มันจะพอใช้ไหมน้อนี่ลีก ไม่ให้มาเว้ย ไอ้นี่ก็ไม่ให้มาไม่ให้มา หลีกหลีกลงไปลงไป ลงไปไอ้พวกนี้ด้วย มาน้อยๆหลีกไปหลีกไปโอ้มันมาถึงที่ที่สองแล้วมันมาถึงรางที่สอง ยิงมันออกยิงออก ค่อยๆยิงมันคำออกไปเรื่อยๆ โอเคโอเคเอาลูกซองดีกว่าลูกซองลูกซอง ลูกซองดีกว่า โอ้เลื่อย double ตัว รอมันปีนมาแล้วเราค่อยยิง นั่นแหละ จะได้ประหยัดประหยัดซื้อเวลาไว้ได้นานๆอะไร จะปาเหรอ ไม่ปาอะไรทั้งนั้นแหละ ตายไหม เลื่อยยังไม่ตายแต่ว่าไอ้ข้างหน้านี่ตายแล้ว มาลงมาลงมา ลงมาขี้เกียจยิงขี้เกียจยิงรอละเปลืองกระสุนลงมาลงมาลงมา ลงมาแล้วก็อ้าว โอเค ยังได้อยู่ มา อ้าวปลาว่าวลุง เฮ้ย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 ไอ้พวกนี้มันยังอยู่ ไอ้พวกนี้มันยังอยู่ ไอ้พวกนี้มันยังอยู่ ไปไปไปหนีหนีหนี โอ้เร็วมากเร็วมากตอนนี้เร็วมากเฮ้ยกดปุ่มโอเค ปีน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  X รัวๆ X รัวๆปีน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 โอเครอด คำถามมีอยู่ว่าลีออนมึงกระโดดไกลขนาดนั้นได้ไงวะนะ reload ปืนเป็นไงบ้างโอ้โหกระสุนหมดเกลี้ยงไม่เหลือ โอเค เป็นสัญญาณที่อาจจะดีหรืออาจจะไม่ดีก็ได้ แต่เขาคงจะแจกให้เราเรื่อยๆแหละมา ได้แผ่นหินเอาไว้เปิดประตูแล้ว แต่พอเล่นแบบกริดทะลุกำแพงเอามันก็จะผ่านด่านนี้แบบโคตรง่าย1 นาทีก็ผ่านแล้วอะ เพราะว่าพอเปิดประตูได้ปุ๊บก็คือผ่านเลยไง ไปทางไหนอะ ข้างหลังป่ะเออใช่ข้างหลัง ตรงนี้ เคลียร์ออกหมดแล้วแล้วก็จะไม่ต้องเครียด มันล็อก ต้องหาอะไรมาใส่นี่ไง โอเค นี่ครับลิฟต์ จบแล้ว ขึ้นลิฟต์ไปเลย End of chapter ไว้เจอกันใหม่ part หน้า part นี้ไประบาย part ต่อไปสู้บอสไป